สวัสดีค่ะ กลับมาพบพ้อกันคือเก่าเนาะค่ะ กับการนำคำผญามาเล่าสู่ฟัง มื้อนี้ได้คำผญาที่มีชื่อว่าปลาใหญ่บ่กินเบ็ดคือหยัง เป็นหยังปลาใหญ่จั่งบ่กินเบ็ด ก่อนขยายความมาฟังผญากันก่อนเลยค่ะ อยู่ในบึงหนองน้ำก็มีปลาอาศัยอยู่ มีทั้งหมู่ปลาน้อยปลาสร้อยกะเหล่าหลาย มีมากมายสัตว์น้ำแหล่งอาหารของมนุษย์ ยังบ่หยุดการล่าปลาน้อยกะใหญ่นำ ทำให้เกิดการล่าหากินเลี้ยงชีวิต กะเลยคิดออกแบบมาสร้างเครื่องมือ กะเลยถือโอกาสทำอุบายหาเหยื่อ เพื่อเป็นการหลอกล่อพอได้อ่อยปลา วิธีการหาปลาก็เป็นวิธีการทำมาหากินของมนุษย์ ในฐานะผู้ล่าวิธีการสำคัญก็คือการอ่อยเหยื่อ มีบางคนก็มักใช้อาศัยการใส่เบ็ด เฮ็ดเครื่องมือมาล่อเอาเหยื่อหุ้มเพื่อพราง บ้างก็มีปลาน้อยปูหอยมาจิกต่อย มีเหยื่อลอยจมพร้อมพอให้เหยื่อหลง เหยื่ออาจมีความหมายถึงผู้ถูกล่าหรือสิ่งล่อก็ได้ กะเลยใช้เหยื่อล่อตามความชอบของหมู่ปลา เป็นการหาอุบายใช้ตามใจที่ปลามัก เอามาดักแช่น้ำให้ปลาสวบย้อนว่าหลง เป็นการเอาเหยื่อมาล่อเหยื่อเป็นแผนซ้อนแผนก็ว่าได้ ยังมีเรื่องเว้าไว้ปลาใหญ่บ่กินเบ็ด เฮ็ดให้ฟังแล้วว่าเป็นย้อนเพราะอิหยัง มีลางคนกะใช้ตีความเป็นหลายอย่าง บ้างกะว่าคนนั้นเอาเหยื่อล่อแบบบ่เป็น บางคนเห็นว่าปลานั้นมันฮู้ทันว่าเป็นเหยื่อ เพื่อสิดักปลาไว้ให้หลงสวบเพราะหลง คงสิเป็นแผนซ้อนกลอุบายของมนุษย์ ปลาเลยหยุดใจได้บ่ยอมสวบเหยื่อลวง เป็นหยังปลาใหญ่จั่งบ่กินเบ็ด น่าคิดคือกันเนาะค่ะ ในสังคมควรสิใช้เรื่องปลาใหญ่บ่กินเบ็ด เฮ็ดให้เฮาฟังแล้วสิตื่นรู้บ่หลง คงสิเป็นอุทาหรณ์ไว้ให้คนลองคิดเบิ่ง ให้คิดเห็นเรื่องนี้สิหนีพ้นเรื่องลวง คนทั้งปวงควรสิใช้อาศัยตั้งสติ พิจารณาสิ่งล่อ อย่าหลงโลภเหยื่อเขา มีคนเอามาเสนอให้เอาสิ่งของมาอ้อย แล้วก็ลอยเอาประโยชน์เป็นย้อนว่าหลงซะแล้วพี่น้องเอ่ย ปลาใหญ่บ่กินเบ็ดคือหยังเป็นหยังยังเป็นจั่งซั้นเดี๋ยวมาฟังขยายความเข้าใจกันจักหน่อยเนาะค่ะปลาก็เป็นสัตว์น้ำชนิดหนึ่งในบรรดาสัตว์น้ำหลายๆชนิด ในน้ำก็มีปลาหลายชนิดหลายขนาดอยู่คือกันปลาในระบบนิเวศหรือในธรรมชาติก็เป็นอาหารของมนุษย์หรือสัตว์กินสัตว์เป็นอาหารในฐานะผู้ล่าการหาปลาก็เป็นวิถีของมนุษย์หรือผู้ล่า วิธีการล่าก็มีหลากหลายรูปแบบมนุษย์ก็เลยสร้างเครื่องมือจับปลาขึ้นมาก็อย่างเช่นแห อวนสะดุ้งสวิงลอบจันและเบ็ด เครื่องมือมีทั้งตั้งรับและดักจับและเชิงลุกอย่างเช่นแหอวนเป็นต้น เบ็ดนี่ก็เป็นเครื่องมือดักสัตว์ชนิดหนึ่งโดยการใส่เหยื่อหุ้มตัวเบ็ดเอาไว้เบ็ดสิใส่ได้ก็ต่อเมื่อมีเหยื่อหรือเป็นการเอาเหยื่อล่อเหยื่อหรือเป็นแผนซ้อนแผนก็ว่าได้ เหยื่อในเบ็ดเปรียบเหมือนการอำพรางการปิดบังซ่อนเงื่อนเพื่อล่อให้ปลาหรือเหยื่อมาติดเบ็ดอีกทีหนึ่งเฮาฟังเรื่องนี้ก็ให้ข้อคิดเฮาได้ว่าเหยื่อเปรียบได้กับวัตถุล่อใจเหยื่อจะถูกออกแบบมาเพื่อสนองกิเลสของผู้ถูกล่าฉะนั้นปลาใหญ่บ่กินเบ็ดอาจให้ข้อคิดเฮาว่าปลาใหญ่บ่แม่นปลาที่หลงเหยื่อที่มนุษย์เอามาล่อเพราะปลาใหญ่มีบทเรียนมีประสบการณ์มาหลายๆเทื่อก็เป็นได้ เรื่องนี้ก็ฝากเป็นข้อคิดเอาไว้เนาะค่ะว่าหากคนเฮาบ่อยากจะตกเป็นเหยื่อเฮาก็ควรเอาข้อคิดนี้มาเป็นอุทาหรณ์ถ้าบ่อยากตกเป็นเหยื่อก็อย่าหลงเหยื่อต้องมีสติบ่โลภบ่หลงนั่นเองอันนี้ก็ฝากเป็นข้อคิดเอาไว้เนาะค่ะ นี่ก็คือคำตอบว่าเป็นหยังปลาใหญ่จังบ่กินเบ็ดที่นำมาเล่าสู่ให้กันฟังในมื้อนี้ พอให้เฮาเข้าใจและมองออกเนาะค่ะกับวาทกรรมของคนลาวอีสานกับคำว่าปลาใหญ่บ่กินเบ็ด เอาละค่ะมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้กันก่อนติดตามฟังปัญญากันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนสวัสดีค่ะ